สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หก จากครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับหลักการออกกำลังกายไปนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับประโยชน์การออกกำลังกายกันนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดสี่ด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่งก็คือ ด้านของร่างกายค่ะ มีอะไรบ้าง ด้านร่างกายเนี่ยจะเป็น เกี่ยวกับความแข็งแรง การเจริญเติบโตตามวัย เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว ต่อไปด้านที่สองนะคะก็คือด้านจิตใจค่ะ ด้านจิตใจเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย สนุกสนาน เพลิดเพลิน จิตใจแจ่มใส เบิกบาน ฝึกสมาธิ แล้วก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีค่ะ ต่อไปด้านที่สามจะเป็นเกี่ยวกับด้านสังคมค่ะ สังคมเนี่ยก็จะทำให้เราได้รู้จักเพื่อนใหม่ รู้จักการมีน้ำใจนักกีฬา และก็รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยค่ะ ด้านสุดท้ายก็คือ ด้านสติปัญญาค่ะ ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ใช้ความคิดได้ดี และก็มีสมาธิในการคิดและทำกิจกรรมต่างๆค่ะ กดหยุด ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของการออกกำลังกายไป ทั้งหมดสี่ด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่งก็คือด้านร่างกาย ด้านที่สองก็คือด้านจิตใจ ด้านที่สามก็คือด้านสังคม และด้านสุดท้ายก็คือเรื่องของด้านสติปัญญาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะจำได้ไหมเอ่ยนะคะ สุดท้ายนะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดนักเรียนทำท้ายคลิปนะคะ เป็นการวาดแผนผังนั่นเอง ง่ายใช่ไหมคะ วาดแผนผังด้านต่างๆของประโยชน์ ในการออกกำลังกายค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ